ขอต้อนรับคุณแฟรงค์ธนัสลานพีทพามนาปังปอนวุฒิกร แคปรัตนพลอาฟงอัธพล มาม่วงเชิญครับ ทุกคนเรากรี๊ดต้อนรับเขาในฐานะนักแสดงดังๆหน่อย สุดยอดมากสุดยอดมาก สัตว์เลี้ยงของเธอน่ารักมาก กระเทยตีไก่ กระเทยหัวใจไก่ชน <laughs> อ่ะเชิญเชิญเดี๋ยวตกไฟ แพงดำโยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับกับนักแสดงของเราไปทีละท่านเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้รู้จักว่าใครรับบทเป็นอะไรเริ่มต้นที่ท่านแรกเริ่มต้นที่อาฟงก่อนเลยครับอาฟงของเรา นะฮะ ไม่มีอีกไหม <laughs> กันเองสุดๆเอามา <laughs> อ่ะเดี๋ยวนักแสดงต้องรบกวนส่งไมค์ต่อด้วย อาเชิญโอ้โหนักแสดงของเราแน่นเวทีเลยอ่ะสุดยอดมาก
สวัสดีครับผมฟงนะครับ อรรถพลยุทธรุ่งเรืองนะครับก็รับบท เป็นปู้นะครับในภาพยนตร์นะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อธนากรครับ
อ๋อเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเอาเลยอ๋อใช่ ปู หรืออาฟงนี่แหละเรียกเป็นชื่อในภาพยนตร์เลยถามปูหน่อยในกองถ่ายในครั้งนี้ปูใช้ชีวิตยังไงบ้างเพราะว่ามันสนุกสนานหรือมีอุปสรรคแค่ไหนในการถ่ายทำสำหรับเรา เล่าได้ไม่ต้องเกรงใจยืนข้างผู้กำกับ
ก็ อุปสรรคก็เป็นนักแสดงใหม่นะครับก็ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการแสดง
เป็นคนบ้านไหนเนี่ย
คนชัยภูมิครับ
คนชัยภูมิเอาบอกว่าต่อ
แม่ครับ กับ มีความที่แบบว่าเขาพยายามแล้วก็ ขอความรู้ <laughs> จากพี่ๆบ้างจาก พี่ๆหลายๆคนที่มามีประสบการณ์ก็ขอความรู้จากเขาครับเพื่อพัฒนาตัวเอง ใช่ครับ
อ๋อ มวนมาในกล่องไทยเวลาอยู่น้ำกันหลายๆคน
ก็ มีความถึงมวลถึงเครียดถึงซีเรียสครับ
อะไรหลายก็กัน
ซีเรียสอะไร
ซีเรียสเครียดหลายกว่า
ครับ
เนาะเป็นนักสั้นเนาะ
ครับ
ก็ต้องรอติดตามบทบาทของปุ๊ด้วยจะเป็นยังไงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับท่านต่อไปคุณคอปแคป ส่งไม่แล้ว คอปแคปให้คุณแนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับชื่อคอมแคปนอกรัตนพลสายสุนากาในเรื่องรับบทเป็นมนเป็นกู้ภัยกู้หัวใจเก้ครับ
กู้ภัยกู้หัวใจเกย์ นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมกับการแสดงของเรา
ใช่ไม่เคยแสดงมาก่อน
ท้าทายไหมครับกับบทบาทที่ได้รับ ดูจะไกลตัวนะกระเทยกับอะไรอย่างนี้
จริงๆรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันยากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยากจริงๆนะ
หมายถึงเป็นกระเทย
เข้าใจบอกคุณพี่ ตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะยากอ๋อ เล่นไปเล่นมาอ๋อมันยากจริงเนาะเล่นหนังไม่เหมือนเล่น TikTok แบบถ่ายก็ อะไรไม่ใช่ มันมีเรื่องมีราวมัน
ฉันเริ่มเข้าใจผู้กำกับเข้าไปเรื่อยๆแล้วเริ่มคุยกับสองคน
character ใช่ครับ ประมาณนี้คุณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับท่านต่อไปปังปอน อุ้ย อย่าต่ำโม เสียงกรี๊ดให้ปังปอนหน่อย รู้ยังใครฆ่าโยชิ
โยชิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปังปอนนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นแหม่มตลกหมอลำประจำวงเสียงอีสานค่ะ
เล่นเป็นตลก
เล่นเป็นตลกเสียงอีสาน
ถามแน่ว่าปกติแล้วปังปอนเขาเป็นแบบอินฟลูอยู่มีผู้ติดตามอยู่แล้วไป cast มายังไงถึงมาแบบเล่าบรรยากาศมันเป็น cast ของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
อ๋อ นะคะ
เป็นครั้งแรกด้วย
ไป cast มาค่ะ ก็คือตอนแรกเราไม่รู้ว่าหนังไทยบ้านทำหนังกระเทยค่ะคือเรา
แล้วเธอจะไป cast เล่นอะไรเธอยังไม่รู้เขาทำหนังกระเทย
ตอนนั้นน่ะสัปเหร่อดัง
อยากเล่นสัปเหร่
อยากเป็นผีกระเทยก็เลยไป
อ
cast สัปเหร่อสองแต่เขาบอกว่าไม่เอา ไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งไปเล่นกับเทยไทยบ้านก็เลยได้มาเล่นเทยไทยบ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้เป็นผีกระเทยนะคะ
เป็นยังไงบ้างพอได้ไปแสดงแล้วท้าทายไหมกับบทบาทที่ได้รับ
อ๋อท้าทายมากซึ่งบทมันจะเป็นคือหนูน่ะ
ยังไง
อันนี้เล่าได้ไหมคะพ่วงกับ
พูดกับอยู่ข้างหลัง
พ่วงกับอยู่นี่ แม่หนูละคือใน ไม่ spoil ในเรื่องหนูต้องออกฉากกับพี่แฟงบ่อยมาก
ออกไปทำอะไร
เล่นด้วยกันแล้วหนูเป็นแฟนคลับพี่แฟงแบบว่านานมาก
แล้วเธอเขินเขาไหม
เขินทุกฉากเลย
แล้วแก้เขินยังไง
แค่เขินโดยการที่แบบว่าโดนด่า
ใครด่า
พี่ประเดช ในฉากเนี่ยเขาบอกว่าเราก็เฉยๆนะคะคือวันนั้นไม่รู้ว่าไปเกิดอะไรขึ้นหนูก็อยู่เดินอยู่ดีๆก็กอดพี่แฟงผู้แบบคือวอมาด่ามึงกอดเขาทำไมเหรอวะสิ อ๋อมันดึกค่ะเหรอวะสิ ก็มาเป็นอะไรที่ท้าทายมากที่
ฉันเริ่มจะเห็นใจแฟรงค์แล้ว
ก็ฝากด้วยนะค กับภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านค่ะพี่
อ๋อ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบทบาทของปังปอนรับบทเป็น
แมม
แม มต้องไปดูบทบาทของแมมนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านต่อไปพูดถึงถูกพาดพิงไปแล้วเมื่อกี้ แฟรงค์หน่อยสิ
ครับผม
เชิญนะฮะน้องแฟรงค์
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมแฟรงค์นะครับรับบทเป็นกั๊กครับ เป็น
เป็นไงบ้างกับการรับบทบาทเป็นหนุ่มหมอลำ
จริงๆมันก็เป็นบทบาทใหม่สำหรับผมนะครับ เพราะว่า เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมอลำเขาทำงานกันหนักมากแบบว่า
ไปคุกคลีเลยเหรอคุณแฟรงค์
ใช่ครับผมไปอยู่กับวงเสียงอีสานประมาณ 2-3 วันนะคือวันแรกเราก็ไปแบบ insert ข้อมูลก่อนก็ไปกับพี่ประเด็นเลยครับ แล้วก็มีทีมงานที่แบบเป็นตากล้องเขาก็ไปด้วย โอ้เขาทำงานกันหนักมากฮะแบบว่าทั้งเปลี่ยนชุดคือวันวันหนึ่งเขาเปลี่ยนชุดประมาณ30กว่าชุด
ครับ
เยอะมากๆครับ แล้วผมในเรื่องนี้ผมรับบทเป็น แดนเซอร์หมอลำของวงเสียงอีสานครับ ก็ เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆครับ เพราะว่าปกติอะผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมผมก็จะเห็นแค่วงหมอลำซิ่งที่เป็นวงเล็กๆ
นี่เหมือนเราจำลองเวทีวันนี้เลย
ประมาณนี้เลยใช่ครับ ก็ ยังไม่เคยเห็นวงหมอลำที่แบบใหญ่ ๆ แล้วก็แบบเล่นกันยันเช้าจนแบบ7 โมงเช้า
แล้วแฟรงค์อยู่ดูถึงเช้าเลยเหรอถึงเช้าไม่เห็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คิวนี้ถ่ายเช้าบ่อยมากเลยครับ
โอ้โหพี่ประเดชความในใจจากเขา แล้วได้ใช้ภาษาอีสานตลอดทั้งเรื่องเลยไหม
ใช้ทั้งเรื่องเลยครับ
ว่าวได้บอ
ก็ได้ครับผม
แฟรงค์ ว่าวได้ไหมบอ
ก็ได้ครับ ครับผมแต่ว่าจังหามา <laughs> หัดเบาครับ ปกติผมเป็นคนเลย แล้วแบบว่าภาษาเลยมันก็จะต่างจากภาษาอีสานปกติใช่ไหม
อ่ะลองว่าวแน่มาฝากหนังเขาแน่
คนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุผลครับ ผมแฟงเดิร์มาจากจังหวัดเลยครับผม พักนั่งเทยไทยบ้านด้วยซีรีส์ด้วยนะครับ
อันนี้สำเนียงแบบเลย original
สำเนียงเลย ครับผม
สุดๆหันแล้ว
ฮันแนวครับฮันแนวแมนครับแมนครับผมครับเป้าไล่แล้วครับคานเป้าไป
พูดคุยกับคนที่รับบทเป็นพ่อของคุณหน่อยสินะฮะบรมครูแห่งวงการพ่อพีท จะสลับพ่อก่อนจะพบพี่พีทคุยกับคุณพ่อก่อนได้ไหมคุยกับคุณพ่อก่อนเอาเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อวีรพงษ์หน่อยครับนี่คือผู้นำทีมงานศิลปินภูไทยนะครับบรมครูของหมอลำเลยพ่อครับมารับบทบาทครับเทยไทยบาทเดอะซีรีส์ โอเค
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคณะผู้ที่ร่วมสร้างเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับและทีมงานผู้ สร้างนะครับทีมงานที่ทำงาน แล้วก็นักแสดงที่ให้ความต้อนรับพ่อวีนะครับอบอุ่นมากนะครับ ต้องขอบคุณคุณต้องนะครับ ที่ประสานพ่อวีไปนะครับ รู้สึกว่า ตกใจแล้วก็ดีใจ นะ เราจะได้เป็นดาราหรือไง ครับคิดแล้วเฮ้ยโอ้เราจะได้เป็นดาราตั้งกี่เคยถ่ายทำเรื่องค่ายออกในนี่คือเรื่องที่สองการรับบทเป็นพ่อครับพ่อพระเอก นะครับ ซึ่ง นะครับจากใจพ่อเลยว่า คิดหนัก พอดูบทแล้วก็คิดหนักว่ากลัว กลัวเพราะ ไม่ชอบกระเทย เป็นพ่อที่ไม่ชอบกระเทย กลัวทัวร์ลง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน เรื่องนี้ที่เด็ดฮา และลึกซึ้ง และหลายรสหลายชาติ อยู่ในภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์อย่าสั่งพอวีเดอร์ครับขอบคุณครับ
เป็นการ spoil บทไว้เล็ก ๆ เลยว่าอย่าสร้างพอวีเดอร์แอบแล้วอ่ะท่านต่อไปผู้รับบทเป็นลูก เชิญด้านหน้าครับ คุณพีทพามนา จากอินฟูสายแสดง100บทบาทวันนี้สู่นักแสดงภาพยนตร์อย่างเป็นทางการหูซึกในแน่พี่พีท
ก็ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นตลอดเลยเวลาแบบว่ามาถึงแสงไฟ
มันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นที่พ่อวีบอกว่าเล่นเป็นพ่อพระเอกซึ่งคือพี่
ใช่ก็พี่พาพ่อสลวนพี่เรียกผิดนะจริงๆพี่ต้องเรียกว่าเป็นพ่อนางเอก ใช่
เออ
ตื่นเต้นตลอดเลยเวลาแบบว่ามาพอคนเพราะว่าเวลาเขาอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเด้ อยู่แบบอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวแบบ100%อาจจะมีแบบมีอายมีเอื่อยเนี่ยแต่ว่าสองสามคนเนี่ยเสียนะไม่ได้หลายป่านนี้พอเขามาพอแบบว่ามาเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแต่เป็นการตื่นเต้นที่ดีเป็นพลังงานที่ดีเห็นไหมเขาโบกมือให้สวัสดี
แสดงแบบว่ายังเป็นทางการเพื่อแรกได้ป่ะพี่พี
แมนครับ
ต่างจะไหนแน่ครับเวลาเขาเล่นใน TikTok ในอย่างของเขากับการแสดงแบบที่ไม่พ่วงกับแบบนี้
ต่างมากต่างมากเพราะว่าเวลาที่พี่ทำคลิปอ่ะมันทำคนเดียวแล้วก็
ครับ
process การทำงานมันไม่หลายคน
ครับ
สองสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมพีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเวลาที่มาถ่ายหนังเวลาถ่ายหนังอ่ะ เพื่อนเห็นว่าภาษาอีสานหรือว่าบอกภาษากลางบอกยังก็ได้ดอกเนาะ
ผสมได้เลย
เออเวลาถ่ายหนังนะมันถ่ายหลายคนกองเวลาเห็นงานมันเห็นหลายคนมันก็เลยเป็นการปรับตัวมันต้องปรับตัวสำหรับพีมันต้องปรับตัวเอามันคือบ่ฟังฮะมันคือเบาโซกันนี้ไปเบา
เอาอีมาม่วงนี้ให้ฉันเนี่ย
สองคนน่ะ ย่านเนี่ยมันมักโซกันเลย
ก็ยังอยากแย่งพิธีกรมักไม่หยอฉัน
เออ
ในขณะที่คนอื่นสัมภาษณ์แล้วมันก็จะพูดต่อยต่อยต่อยหลังเขาแพ้เสียงในหัวมาก
แพ้เสียงในหัวบอก
ยายหาเองเขาสัมภาษณ์
เชิญคุณพีทต่อ
ก็ต้องปรับตัวฮะเป็นการปรับตัวเป็นอย่างที่ท้าทายกับการเฮ็ดงานและก็เป็นการรับบทบาทนักแสดงหลักเป็นเรื่องแรกนะ ตื่นเต้นหลายๆ
ตื่นเต้นหลายๆเนาะฝากแฟนๆติดตามหน่อยสิ
ก็ฝากนะฮะฝากภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะฮะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น นักแสดงฮะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและก็ทีมงานทุกคนตั้งใจแห้งที่อยากจะนำเสนอภาพยนตร์เรื่องนี้ให้สู่สายตาทุกคน คิดว่าสิเป็นอย่างใหม่ๆนะฮะที่ทุกคนจะได้เห็น หลายคนอาจจะคิดว่ากระเทยนี่มีแต่หัวเราะไร้สาระเอิกอาแอวแต่ผู้ชายอยากมีแต่ผัวที่จริงก็เป็นเรื่องจริงอะล่ะแต่ว่าอาจจะ
เออจริงๆก็จังสั้นน่ะล่ะ
แม้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งเบิร์ดสินะมันก็จะมีอีกหลายๆมิติที่ภาพยนตร์เรื่องนี้สิเหตุให้ทุกคนได้เข้าใจชีวิตของ LGTV
LGBT
หลายขึ้นและก็เข้าใจคนแบบพวกเฮาหลายขึ้นฝากนำกันแล้วกันนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความม่วนซื่นความสุขความอบอุ่นความเศร้ากับสิมีบ่บ่หัวเข้าไปเบิ่งนำกันฮะฝากนำกันแล้วกันทุกโรงภาพยนตร์12
โอเค
สิงหานี้จ้ะ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับพี่พีทด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ถึงคิวของเธอ ออกมาด้านหน้า มาม่วง หลังจากที่สัมภาษณ์ใครมาม่วงก็พูดหมดเลย
แม่นั่นแหละยุหนูแล้วมักเหาะสวงจะเยอะแยะอดีตสัวสวัสดีค่ะมาม่วงนะคะ เอาอีกเอาอีกเจอ
เอาอีกบอกมูทั้งกินเนี่ยเธอเนี่ยไม่เสียหนักเลยเธอบอก
ไอเสือแดงทั้งเทิงกีดเนี่ยจ้า
<laughs> บอกเพื่อนๆมา support เยอะมาก่
ใช วันนี้ด้อมมาม่วงก็มานะคะ
วันนี้
ด้อมมาม่วงก็มา ใช
เป็นด้อมเหรอ
ใช่พี่ด้อมประมาณ 3,000 คนเองใช่
มีด้อม <laughs> เลิศเนาะเป็นยังไงแน่เดี๋ยวมาเป็นตัวละครเซอร์ไพรส์รับบทในการแสดงเทือนี้
หนูรู้สึกว่าบทนี่มันก็ยากเลยเพราะว่าอย่างที่
เลย
<laughs>
เจ้าเลยเป็นไก่สิมันก็ไม่ยาก
แม่นให้เพิ่นมาเกลือว่าแม่นนะคะหนูเล่นเป็นตัวเจ้าของ อยู่ในเรื่องนี้ทุกคนต้องจำไว้เลยว่าหนูเล่นเป็นตัวเจ้าของหนูเลยบ่ยากเพราะว่าอย่างผู้กำกับเพิ่นบอกว่ามึงอยากเล่นอย่างมึงเล่นโลด
มันมีด้วยเหรอแบบนี้
เอ้าถามแม่เผด็จได้
ไม่เราถามผู้กำกับระดับพันล้านไหมให้นั่งอยู่ด้านหน้าต้องเตะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอการที่บอกว่าเล่นเลนไปเลยสิบอก
อุ๊ย ได้ใช่ไหมคะสัปเหร่อสองหนูสามารถเป็นทาสห้างได้นะคะ
เล่นเป็นทาสได้
ได้หนูเล่นเป็นทาสได้เด้อไอ้อนุไปได้เด้อ
เล่นเป็นเบ้าได้
นั่นแหละค่ะก็สนุกดีค่ะเล่นเป็นตัวเองมันก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อ๋อ
มันก็แผ่แวะแต่หนูอยากให้ทุกคนจำคนคนหนึ่งไว้
ว่า
น้องออนมานี่ลูก นี่ น้องออนเป็นลูกสาวสุดที่รักของหนู
ในเรื่อง
ในเรื่องด้วยอยากให้ทุกคนจำคนนี้ไว้นะคะ แนะนำตัวไป
โอ้ยเขาเปิดตัวกันเว้ย
นะคะ
มาแม่
โอเคนะคะอารกุลเอาแม่บางบนกรมกรมขึ้นอย่าง กลาง
เอากลางแม่ญาติเดี๋ยวเฝ้าอีหล่า
นะคะสวัสดีสุขุมทุกคนนะคะน้องออนค่ะ
รับบทเป็นไผ่
รับบทเป็นเจ้าของค่ะ เป็นอ่อนคือกันกับแม่มามัว
เป็นน้องอ่อนนะคะ เป็นลูกสาวในแก่งอยากให้ทุกคนจำคนนี้ไว้เลยบอกเลยว่า จึงแหงค่ะ
สุด งามที่สุดในเรื่อง
เหมือนคู่ยูริเนาะอยู่ด้วยกัน
ใช่
น่ารัก
หลิงออม
หลิงออมเนี่ย
ใช่หลิงออมค่ะใช่หลิงออม ออมบักฮอย ออมกระปู
แมน
เพราะอะไรล่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนพี่ใหม่ปะน่ะ
เอ้ย อย่าแซวเพื่อน อ่ะมาสองหนุ่มเราให้แนะนำตัวก่อนหน่อยอีกครั้งหนึ่งอ่ะทั้งสองคนเลยสองคนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สธนดลครับรับบทเป็นมืดครับผม
ครับผมตีภัครพงศ์ครับรับบทเป็นตีครับผู้กำกับกับบอกว่าเล่นเป็นเจ้าของให้กันครับ
แสดงว่าเรื่องนี้มีทั้งคู่ยูริมีทั้งคู่วายเนี่ยมีหมดเลยชั้นดาว เดี๋ยวรอติดตามเนาะทั้งสองท่านด้วย
นะครับฝาก ทุกคนติดตามเรื่องเทยไทบ้านเป็นการถ่ายทอดชีวิตของกระเทย ของที่
วนไปเรื่อยๆแล้วบ่มีปัญหา
แมนครับ มวนแน่นอนเพราะว่าขนาดอยู่ในกล่องไทยผมก็มวนซุมือพ่วงกับป้าไทยเสาผมก็มวนคือเก่า
โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ
สุดท้ายผู้กำกับของเราหน่อยในเซตนี้เลย
สวัสดีครับ
ผู้กำกับเราพี่พเดช
ชื่อพระเดชค่ะ
พี่พเดชค่ะ พี่พเดชนะคะ พี่พเดชปกติแล้วกำกับซีรีส์มาหลายเรื่องมาก ฝากผลงานดังๆทั้งนั้นเลย นี่คือครั้งแรกไหมกับการกำกับภาพยนตร์ครับ
ก็คือเป็นภาพยนตร์ที่แบบจริงจังมากๆครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกพี่
ก็จริงๆดีใจนะ ดีใจมากๆ วันนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆ แล้วแบบว่า
ตื่นเต้นกับชุด
ไม่ตื่นเต้นกับคนจะได้ดูหนังเรานี่แหละไอชุดก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพิ่งฝึกเดินส้นสูง เมื่อกี้ก็จะล้มเมื่อกี้
support จะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างดีกว่า
ก็
เชิญชวน
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูหนังเรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับเพราะว่าเป็นหนังกระเทยที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของกระเทยในอีกแง่มุมหนึ่งเนาะว่าชีวิตกระเทยจริง ๆ หลังความตลกเฮฮาของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไง เราดูได้ในเรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะ
เรามารู้จักกับกระเทยในหลาย ๆ มุมมองว่าจริง ๆ แล้วถ่ายทอดวิถีชีวิตเขาเลยนะพี่เนาะว่าสนุกสนานเบื้องหลังบางคนบอกว่ากระเทยคือเพศที่สร้างสรรค์อุ้ยเห็นกระเทยแล้วตลก
ใช่
จริง ๆ แล้วมันตลกอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่จริงๆจริงๆความตลกความอะไรของกระเทยอ่ะยังมีอยู่ในหนังนะครับ
ครับ
แต่เราเล่าลึกลงไปอีกว่า ชีวิตแต่ละคนเป็นยังไง ชีวิตแต่ละคนต้องเจอกับอะไรบ้างในเรื่องนี้นะครับมันคือการเล่า ชีวิตกระเทยจริงจังในท่าทีที่จริงจัง
พร้อมกับภารกิจของเขาที่มีร่วมกันด้วย
ถูก
ก็รอไปติดตามดู
ใช่
ไปรอติดตาม
ก็ไปติดตามว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ความทุกข์มันแลนหัน คว ความฝันมันแล่นช้า เขาว่าจังซั่น เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเข้าไปติดตามเบิ่งพร้อมกัน และนี่คือกลุ่มนักแสดงเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ ขอบคุณค่ะ